เห็นได้ชัดว่าเฮ้ยทำไมเราอ่ะดูเด็กขึ้นโดยเฉพาะเรื่อง เออเรื่อง
เรื่อง
เรื่อง
เรื่องอะไรเรื่องอะไรเร็วหน่อยพูดมาเร็ว
เออเรื่องเรื่องบนเตียงบนเตียงด้วยเออ
มาเร็ว
จะบอกว่ามาเจนต้าตัวใหม่นะคะมาเจนต้า เอ็กเทโล เก้าสิบเก้า มันเป็นกุญแจสำคัญของการชะลอวัยนะทุกคนไม่เชื่อถามพี่ยาได้เลยอะ
ถูกต้องแล้วค่ะ เหตุผลเพราะอะไรมันอยู่บนกล่องเลยที่ชื่อว่าเทโล เก้าสิบเก้า ตัวนี้เป็นนวัตกรรมการชะลอการชราแบบที่ดีที่สุดณตอนนี้นะคะ
อืม
เพราะว่าได้รับรางวัลนวัตกรรมดีเด่นยอดเยี่ยม คือเรียกว่าเป็นเหรียญทองเลย
ใช
จากประเทศโปแลนด์นะคะ
่
มันเป็นกลไก
ดีมาก
เขาเรียกว่าเป็นการยืดยืดเส้นของโครโมโซมชนิดหนึ่งนะคะ ที่มีชื่อว่าเทโลเมียร์ คือถ้าเทโลเมียร์เราเนี่ยมันสั้นเมื่อไหร่มันจะแปลว่าเราแก่ใช่
มันจะแก่เออ
คือพอเราอายุเยอะขึ้นไอ้เทโลเมียร์ตัวนี้มันจะสั้นลงสั้นลงสั้นลง
มันจะสั้นลง
แต่ถ้าเรามีอะไรก็ได้ที่ไปยืดให้มันยาวขึ้นน่ะ มันจะทำให้เราจากที่แก่กลายเป็นเด็ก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  เพราะเด็กอ่ะจะมีเทโลเมียร์ที่ยาว
อืม ค่ะ
แต่เทโล เก้าสิบเก้า อ่ะมันไปยืดสายไอ้ตัวเนี้ยมันเลยทำให้เราเด็กใช
ไอตัวแก่อะใช่
่
นะคะแล้วก็ที่สำคัญนะไม่ใช่แบบว่าเรามาเราจะมาเคลมกันมั่วๆไม่ใช่นะคะอันนี้มีเอ่อเขาเรียกอะไรมีใบรับรองเนาะแล้ว
ใช่ มีผลการวิจัย
ใช่ค่ะทำให้แบบว่าทานไปไม่ถึงสิบห้าวันเราก็จะเห็นได้ชัดว่าเฮ้ยทำไมเราอะดูเด็กขึ้นโดยเฉพาะเรื่อง เออเรื่องเรื่อง
เรื่อง เรื่องอะไรเรื่องอะไรเร็วหน่อยพูดมาเร็ว
เออเรื่องเรื่องบนเตียงด้วยเออ กระชับรักใครที่แบบมีปัญหาสามีเบื่อหรือสามีแบบไม่ค่อย happy หรือหรือตัวเราเองไม่ค่อย happy ก็ตามตัวเนี้ยมาเจนต้าเอ็กเทโลเก้าสิบเก้าเนี่ยนะคะมันเข้าไปช่วยเข้าไปช่วยอย่างเห็นได้ชัดจากตัวแรกเนาะพี่ย่าที่เราขายมาเมื่อสองปีที่แล้วแล้วตัวนี้เราพัฒนาสูตรคือตัวนั้นลูกค้ารีวิวแบบแน่นมากเลยว่าแบบเรื่องอย่างนั้นนะมันดีมาก
ใช่ใช่ค่ะ คืออันนั้นตัวแรกนะ
ใช่
อันนี้ตัวที่สอง ต้องบอกว่ารุ่นนี้จะดีกว่าเดิมมากๆ เพราะว่ามีตัวเทโล เก้าสิบเก้า อยู่ในนั้นด้วยนะคะ แล้วก็จะช่วยในเรื่องของผิวด้วย เพราะว่ามีเป็น superfruit นะคะ ซึ่งเป็นเขาเรียกว่าสุดยอดอาหารผิวที่จะทำให้ผิวของเราเนี่ยกลับมาเต่งตึง
อืม
ดูมีน้ำมีนวลอีกครั้งนะคะ เพราะว่ามันจะมีสารต้านอนุมูลอิสระที่จะทำให้เราเด็กด้วยอืม
อ่า ช่วยเรื่องของฝ้ากระจุดด่างดำริ้วรอยคือบอกว่า มันตอบโจทย์มากๆเลยที่สำคัญอีกตัวหนึ่งที่คนชอบมากก็คือว่ามีโปรไบโอติก
ใช่ ซึ่งโปรไบโอติกส์มีส่วนช่วยอะไร
อ่า
มีส่วนช่วยในเรื่องของการปรับสมดุลนะคะ เรื่องภายในผู้หญิงหรือว่าช่องคลอดของผู้หญิงนั่นเอง เพราะว่าถ้าเกิดว่ามัน
อ่า
มันมีปัญหาตรงนั้นน่ะ มันก็กวนใจเรา กวนใจสามีด้วยเนาะ
ถูกค่ะบางคนเป็นตกขาว
อืม ใช่ค่ะ
อ่ามีประจำเดือนก็ปวดท้องประจำเดือนอะไรต่างๆคือปัญหาเอาเป็นว่าปัญหาของผู้หญิงนะคะแทบทุกปัญหาเลยจบที่
ใช่
Magenta X Hero เก้าสิบเก้า ได้เลยมันดีมากๆมันบำรุงผู้หญิงคือดีสุด
ใช่ แล้วนอกจากจะบำรุงเรื่องผู้หญิงแล้ว ยังช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายด้วย
อันนี้เลิศ
ถูก
เพราะอะไรเพราะเรามีอะไรคะพี่ย่าในตัวนี้
มีอะไรนะ
คือ
มี elderberry
ถูกคือตัวนี้เป็นสารสกัดที่เขาวิจัยกันแล้วเขาแบบว่าเป็นสารสำคัญมากๆของการต้านไวรัสต่างๆอืม
ใช่ elderberry เนี่ยมันจะเป็นเบอร์รี่ลูกสีดำลูกเล็กๆนะคะ แต่ว่าในตัวนี้มันมีสารต้านอนุมูลอิสระที่แบบเยี่ยมยอดมากๆเลยนะคะ เวลาที่ไวรัสเข้าสู่ร่างกายแล้วจะเข้าสู่เซลล์ต่างๆอ่ะ ตัวนี้แหละที่จะไปเป็นเกราะป้องกันไม่ให้มันเข้าสู่ร่างกาย
อืม
เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่ไวรัสมันมา
ใช่ค่ะ
มันก็จะผลักไวรัสออกไป เพราะฉะนั้นนะคะ
อืม
ต้องบอกว่า Magenta X Telo เก้าสิบเก้า นอกจากช่วยเรื่องความสวย ช่วยเรื่องปรับสมดุล ปรับฮอร์โมนของผู้หญิงแล้วนะคะ ยังช่วยในเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันของคุณผู้หญิงด้วยค่ะ